มาต่อ quest กันเลยดีกว่านะครับ ในส่วนนี้เราจะคุยกับหัวหน้าหมู่บ้านนะครับ เขาก็จะเล่ารายละเอียดให้ฟัง สำหรับคนที่สนใจอ่านก็อ่านครับ ไม่อ่านก็ <laughs> ไม่เป็นไร รีบรีบกดข้ามไปเลยก็ได้ แล้วเขาก็จะใบ้ข้อความเรามานิดหน่อยครับ แต่ไม่ไม่สำคัญเท่าไหร่ครับในส่วนนี้ เพราะว่า ตัว quest นั้นมันมี mark แผนที่ไว้ให้แล้ว ไม่ต้องห่วงครับ แค่เดินตามที่ mark ไว้ก็พอ หลังจากเราเดินมาแล้วครับ ให้เราไปที่ข้างๆน้ำตกครับ จะมีทางเข้าอยู่นะครับ ดูเป็นดูไอ้รูปปั้นมังกรเป็นจุดสังเกตนะครับ ตรงนี้ให้เราทำการเปิดประตูโดยการเอาชิ้นส่วนทั้งสามชิ้นไปใส่นะครับ ประตูก็จะเปิดออก เมื่อเข้าไปแล้วเราก็จะพบศัตรูครับ เป็นโจร มาต้อนรับเราครับ ให้กำจัด ทิ้งซะให้หมด
相手を間違えたな。
เมื่อกำจัดทิ้งแล้วเราก็ไปคุยกับแท่นหินต่อครับ เมื่อคุยกับแท่นหินแล้วก็จะมีพวกโกเลมออกมาครับ
これ。
ให้เรากำจัดให้หมดนะครับ แล้วก็มันจะมีโกเลมตัวหนึ่งครับที่บินได้ครับ โผล่ออกมาให้เรากำจัดอีกเช่นเคยครับ ตัวนี้จะอึดหน่อยนะครับ แล้วก็ การสู้โกเลมทั้งหมดเนี่ย โกเลมมันจะพยายามโจมตีแท่นหินให้พังนะครับ เห็นไหมครับ หลอดเลือดมันลดไปเยอะแล้ว ในส่วนนี้พยายามป้องกันไว้นะครับ
守るからね。
こいつはどう？
หลังจากที่เราชนะมันได้ครับ
いやー、
風邪ひくなよ。
เราก็เข้าไปเก็บสมบัติเลยครับ เป็นอันเสร็จในส่วนนี้ครับ แล้วค่อยกลับไปคุยกับหัวหน้าหมู่บ้านอีกรอบหนึ่ง ก็เป็นอันจบ quest ครับ พร้อมกับปลดความสำเร็จด้วยครับ
みんながいい生活をできますように。彼がここに来たら満足してくれるだろうか。